สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม คลิปนี้พามาดู รถเกี่ยวข้าว DC 70 เป็น 70H นะครับ มาติดอุ้ม นานี้เป็นนาลอกนะครับ แต่ว่าไม่มีน้ำครับ มาแล้วครับ นาพื้นนี้เป็นนาที่เรามาลอกนะครับ ใช้เจ้าตัวเล็กลอก ตอนช่วงเดือนธันวานะครับ เกี่ยวข้าวออกใหม่ๆ คันนี้เคยรีวิวแล้วนะครับ ช่วงเกี่ยวข้าวนาปี แต่ตอนนั้นรีวิวตอนกลางคืนครับ ข้าวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ เพราะว่าลอกปีแรก ลอกหน้าออก คนขับก็เริ่มจะได้ที่แล้วครับ โชเฟอร์ ได้มาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับ พอดี รถหกล้อพี่ชายมาใส่ข้าวด้วยครับ มาเข็นข้าว แล้วตัวนี้เจ้าของไม่อยู่ไปธุระครับ รถเกี่ยวข้ามมาเกี่ยวฝั่งนี้ไม่ได้ครับ ก็เลย เขาโทรตามให้มาขยับรถให้ครับ ไม่มีใครขับได้เลย ขับยากจริงๆอะไร เกียร์ก็ไม่ใช่เกียร์เดิมครับ แล้วทีนี้มันเข้ากลับด้านด้วยตอนนี้ มันเข้าเหมือนเมกาครับ แต่ว่ามันกลับด้านครับ ซ้ายไปอยู่ขวา ขวาอยู่ซ้ายครับ ก็เลยใครขึ้นไปก็ขับไม่ได้ ปั๊มโซล่าก็ไม่ค่อยดี เร่งก็เร่งเกินไป เดี๋ยวก็ดับ เดี๋ยวก็ดับ ข้าวนาปรังปี 68 นะครับ ก็แข่งขันกันมากครับ ชั่วโมงนี้รถเกี่ยว ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวข้าวหรือเกี่ยวข้าวโพด ถ้าใครมีแล้วมันก็พอสู้ต่อครับ แต่ใครยังไม่มีที่จะซื้อ จะเริ่มต้นใหม่ จะใช้งวดนี่ ผมว่าลำบากครับชั่วโมงนี้ ข้าวนาปรังเมื่อก่อนเคยเกี่ยวได้ตังค์เป็นแสนกันครับ แสนกว่า 400 เนี่ยมันต้องมีแหละครับ ทุกวันนี้รถมันเยอะ 100 ไร่ก็ยังยากครับ คนที่มีแล้วมาทำได้เท่าไหร่ก็พอได้ใช้ก็ทำไปครับ ก็พอเกี่ยวพออะไร คนที่คิดจะซื้อมาหาใช้งวดนี่ ผมว่ารอดยากครับ ถ้านาไม่เยอะจริงๆ หรือว่าคนที่มีตังค์เยอะๆ ก็จะรอดนะ ต้องมีทุนแหละ อ่ะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ